เจ้ากล่องนี้นะคะก็คือน้อง Cry Baby นั่นเองซึ่งเขา collab กับ The Powerpuff Girl นะคะ เพื่อนๆลองเดากันมานะคะว่ารอบนี้จะจะได้ secret ไหมจะดึง ใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang และในครั้งนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพวก blind box ต่างๆเนี่ยรู้สึกแบบโอ้โหจะเป็นกระแสกันแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่แบบน้องลาบูบูและแต่จริงๆลาบูบูแจงก็มีนะคะ แต่ว่าแจงมีสีเขียวกับสีฟ้า ซึ่งตอนที่ซื้อมารู้สึกจะประมาณ เท่าไหร่นะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ตอนนั้นแจงก็รู้สึกนะว่าแบบโอ้ราคาก็แรงอยู่ แต่ตอนนั้นคือแบบว่าสุ่มเล่นๆ แล้วก็สุ่มมาสองตัวนะคะ ได้เป็นสีเขียวกับสีฟ้าซึ่งแจงก็เก็บไว้เรียบร้อยแล้วแหละ ไม่คิดว่าเขาจะมาฮิตแล้วก็ดังขนาดนี้ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเปิดกล่องสุ่มเป็นน้องลาบูบูนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เราจะมาเปิดอ้าวกล่องไปไหนอะเอายังไม่ได้หยิบอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปหยิบแป๊บ จะบอกว่า ยังมีอีกหลายกล่องยังไม่ได้เปิดเยอะมากทุกคน แล้วก็นี่ที่เราจะเปิดวันนี้นะคะ นี่เลย Cry Baby The Powerpuff Girl นะคะผม คือจะบอกว่ากล่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย หนักด้วยอ๋อ กลับมาแล้วจ้านี่เลย เจ้ากล่องนี้นะคะก็คือน้อง Cry Baby นั่นเอง ซึ่งเขา collab กับ The Powerpuff Girl นะคะ แจงเนี่ยชอบ Powerpuff Girl ตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆ แล้วก็คือเรียกได้ว่าดูทุกตอนเลยของ Cartoon Network นะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขามา collab กันก็คือไม่พลาด จริงๆ แล้วกล่องเนี้ยแจงซื้อมา นับช่วงเวลาที่ได้รับมาเนี่ย น่าจะเป็นเดือนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แกะนะคะ ก็เพิ่งมีโอกาสได้แกะตอนนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แจงไม่สบายแล้วก็เสียงหายไปนี่เพิ่งจะดีขึ้นนะคะ เสียงยังไม่ได้กลับมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็สามารถพูดได้แหละ จะบอกว่ากล่องอ่ะเขาให้มาดีมากนะคะ แจงซื้อกล่องนี้มาจากที่ร้าน Toilet Shop นะคะ ไม่มีการ แกะซีลออกมาแต่อย่างใดเพราะว่าซีลยังอยู่ครบทุกๆอย่างเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือตัวของน้องทั้งหมด น่ารักมาก มีทั้ง บอซัมบับเบิลบัตเตอร์คัพนะคะ แล้วก็จะมีโมโจโจโจศาสตราจารย์ แล้วก็ท่านนายกด้วย ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะได้ secret หรือเปล่า รู้สึกว่า secret เนี่ยจะเป็นตัวของเจ้าหญิงมอบัตเพื่อนๆลองเดากันมานะคะ ว่ารอบนี้แจนจะได้ secret ไหมให้พิมพ์มาตั้งแต่ตอนนี้เลยคิดว่าแจนได้ secret ให้พิมพ์เลขหนึ่งมา ถ้าคิดว่าแจนไม่ได้ secret แน่นอนให้พิมพ์เลขสองมา แต่ secret เนี่ยถามว่าหวังไหมแอบไม่ได้หวังมากนะคะ เพราะว่ามันได้ยากจริง ๆนะคะ เปิดแล้วนะ อู้ กล่องก็คือสีชมพูสดใสมาก จริงๆแล้วแจงอะสั่งมาใช่ปะก็คือมีทั้งของพี่แป้งแล้วก็ของเจ้าปางด้วย มีทั้งหมดสี่สามสิบสองกล่องนะคะ นี่ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า เราจะค่อยๆเปิดไปทีละกล่องแล้วก็ลุ้นมาพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าแจงจะแบบเอ่อขออนุญาตไม่ดูการ์ด ขอลุ้นเองดีกว่านะคะ ทุกคนมาครับ อันนี้คือกล่องแรก เอาจริงๆอ่ะแจงชอบทุกตัวนะคะ แล้วก็อยากได้ทุกๆตัวด้วย เพื่อนๆแบบชอบตัวไหนมากที่สุดลองคอมเมนต์มาบอกกันนะ นี่อันนี้เป็นเจ้าหญิงมอบัสนะคะ เป็นตัว Secret ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนี่ยรอบนี้ หุย อันนี้แจงอ่ะไม่ได้ลุ้นว่ะ แต่แอบเห็นเองนะคะทุกคน เพราะว่า น้องมาพร้อมกับอันนี้เลย นี่ สารเคมี X ดูก็รู้ว่าเป็นตัวอะไร เนี่ยมาทรงเนี้ยยืนยืนเนี่ยรู้เลยนะคะ เมื่อก่อนน่ะการที่แบบว่าเราเล่นพวก blind box อะเสน่ห์ของมันก็คือการคำและการเดานะคะ ทาดา ศาสตราจารย์อยู่โซนนิ่งเงียบค่ะ นี่นี่ มาพร้อมกับสารเคมี X แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆกับฐานรองมาด้วย เรามาดูกันที่กล่องต่อไปกันเลยดีกว่าแจงขอดึงละกันรอบนี้ขี้เกียจกรีดและเสียเวลาเกิน เปิดอย่างนี้ ไม่เห็นนะแจงไม่เห็นการ์ดนะคะ เออตัวนี้นี่รู้สึกว่า เฮ้ย มีอะไรยาวๆด้วยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตรงเนี้ยน่าจะเป็นโบจะคิดว่าตัวนี้คือบอสซัมสีชมพู ลองดูซิว่าจะใช่ไหม จริงด้วยนี่น้องบอสซัมนะคะ กำลังร้องไห้งองเงเลยน่ารักมาก บอสซัม แต่ยังไม่หมดนะเข้ามากระถางแล้วก็มีตัวกระตุยด้วยนะคะนี่ ส่วนการ์ดของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลยเลยมาดูกล่องต่อไปกันเลยดีกว่า secret นี่อีกยาวไกลเหลือเกิน ขอคำก่อน อืม อันนี้เดายากอะ แต่ว่าหัวตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบมนๆ ตรงนี้เห็นปะดูหัวนี้เป็นมนๆแบบเนี้ยใจคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นโมโจโจโจนะคะหัวมนมาก หนักด้วยนะเนี่ย ใช่แหละชัวร์ทาดา จริงด้วยโมโจโจโจ แล้วเขาก็มาพร้อมกับกล้วยแล้วก็แท่นวางเขานะคะ น้องถือกล้วย น่ารักนะตัวนี้มีคนอยากได้เยอะอยู่นะคะโมโจเนี่ยแต่ว่างานเขาทำออกมาละเอียดแล้วก็ดีมากๆนะน้ำตาเขาเป็นสีเขียวดูดิเรามาดูตัวต่อมาดีกว่านะคะตัวนี้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ อุ้ย ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวพวกกระต่ายปะ เออคล้ายๆกับกระต่ายนะคะเพราะว่าน้องน่าจะนั่งๆนอนๆอ่ะตัวกลมป๊อกเลย หรือเปล่าวะ เออเหมือนพวกพวกเซ็ตกระต่ายอะบันนี่อะไรอย่างเงี้ย มีหูด้วยแล้วหูตวัดไปข้างหลัง เออ น่าจะเป็นบันนี่บัตเตอร์คัพ ตัวเนี้ยดูดิตัวมีอยู่แค่นี้เองแล้วหูอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ผิดนะคะน่าจะเป็นบันนี่บัตเตอร์คัพลองดู ถูกว่ะเฮ้ย เราเก่งเกิน น่ารักมากน้องกำลังร้องไห้งอแงนะคะแล้วคือตัวน้องอะเป็นกำมะหยี่หมดเลยทุกคนดูดิ น่ารักเกิน เวลาจับแล้วมันแบบตะมุตะมิเอา feel ความรู้สึกคือมันแบบดีมาก ตัวนี้ไม่มีฐานนะคะ เพราะว่าน้องนอนอยู่แหละ กล่องต่อไปเลยดีกว่าคือ คือแจงจะบอกว่าปกติอะแจงพูดตรงๆนะคะว่าไม่ได้แบบว่าเป็นสาย Cry Baby ขนาดนั้นที่แบบว่าทุกวันนี้ฮิตฮิตได้ขึ้นมาเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นน้องตั้งแต่แบบว่าซีรีส์แรกๆเลย ก่อนหน้านี้แจงก็เล่น blind box มาก่อนนะคะ ใครที่ติดตามดูอ่ะอาจจะเห็นว่าเฮ้ยแจงก็ไปแบบสุ่มไปสะพานเหล็กไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ่อยมากๆนะคะ แล้วก็มี blind box แบบเป็นตู้เลย ซึ่งไม่คิดว่าทุกวันนี้มันจะแบบว่ามาฮิตขนาดนี้ แต่ว่าแบบเวลาซื้ออะไรอ่ะแนะนำว่าให้เพื่อนๆอ่ะรอดูราคาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว Pop Mart เขาก็ปล่อยของออกมาแบบเรื่อยๆแหละ ถ้าอะไรที่มันเกินกำลังไปอ่ะอยากจะแนะนำว่าให้รอก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวแจงเองอ่ะมีมีเพื่อนใช่ไหมแล้วลูกของเพื่อนอ่ะก็แบบงองแงมากว่าคือหนูอยากได้แบบลาบูบูหนูอยากสุ่มหนูอยากเนี่ยแต่ว่าเพื่อนแบบไม่มีตังค์อะไรเงี้ยคือเขาก็แบบเสียใจที่เขาไม่สามารถซื้อให้ลูกได้ แต่ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยเข้าใจนิดนึงนะคะว่าของเล่นพวกเนี้ยมันมีราคาซึ่งมันแบบมันแพง คิดดูดิตอนที่แจงเอาลาบูบูมาตัวเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตอนเนี้ยบางคนขายแบบสามพันยังมีเลยอะตกใจเหมือนกันนะสองพันเก้าอย่างเงี้ยกล่องแบบสองพันเก้าอะแล้วพูดตรงก่อนหน้านี้แจงไม่ได้แบบว่าเป็นสายที่เออเล่น Cry Baby ด้วยนะคะแจงจะเก็บพวกแบบ molly อย่างพวกชุดผ้าต่างๆอะไรเงี้ยแจงจะชอบแบบชอบมากๆ แต่ว่า Cry Baby เนี่ยมาชอบเพราะว่าซีรีส์ที่เป็น Powerpuff Girl เลยจริงๆตาตัวนี้นั่งอีกแล้ว ตัวนี้น่าจะตัวเล็กนะคะ น่าจะเป็นขนขน bunny bubble เพราะว่ามันหูตกปะเออมันหูตกนี่นี่นี่ตรงนี้เลย นี่คือหูจะว่า bunny bubble มันจะเดาถูกทุกตัวก็ไม่ได้ปะโอเคกำมะหยี่ชัวร์และเป็น bunny bubble ถูกด้วยครับผม ของจริง น่ารักเนาะเป็นกำมะหยี่แบบละมุนตุ้นมาก มีหางด้วยดูดิกระปุกกระปิกเกิน ต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้ากล่องที่หกมาครึ่งทางแล้ว ไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังนะคะ เชื่อแจง การเล่นแบบว่า blind box ไม่คาดหวังคือไม่ผิดหวัง จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าบล็อกนี้เป็นบล็อกที่สองก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าบล็อกหนึ่งอ่ะแจงซื้อเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็น้องชายอยากได้ก็เลยซื้อให้น้องชายไป นั่งเปิดกันอยู่สองคนตัวนั้นก็ไม่มี secret แต่นี่เป็นบล็อกแรกของแจงแต่เป็นบล็อกที่สองที่แจงเคยเปิดนะคะผมเฮ้ยทำไมตัวนี้มันนั่งนั่งนอนนอนอีกแล้ววะแต่หูมันไม่ยาวแฮะเขาหาหูแป๊บนึง ไม่มีหูอ่ะ ตัวนี้ไม่น่าใช่แบบพวก bunny นะคะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ bunny อ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อันนี้เดาไม่ถูกอ่ะ เออ อันนี้เดาไม่ถูกจริง ขอแกะดูเลยละกัน อาจจะเป็นบัตเตอร์คัพในรูปแบบที่นั่งอยู่หรือเปล่า ที่เป็นบัตเตอร์คัพแปรงฟันอะ Sleepy Buttercup นี่ปะอ่ะ ขอลองเดาๆไว้ก่อนละกัน อาจจะเป็น Sleepy Buttercup นะคะ ไม่แน่ใจว่าถูกไหม ฮะ คืออะไร อ๋อจริงด้วย Sleepy Buttercup ค่ะ อ๋อแล้วที่แจงเดาไม่ถูกเพราะว่านี่เขามีผ้าเน่ามาด้วยนะคะเป็นผ้าห่มของน้องอ๋อนี่ห่มแบบนี้นี่ Sleepy Buttercup ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะมีผ้าห่มแยกด้วย จริงๆกล่อง Cry Baby เนี่ยแจงพูดตรงๆนะคะว่าแอบแกะยากเหมือนกันนะ นิดนึงอะใครมีเทคนิคแกะกล่อง Cry Baby ที่แบบง่ายกว่านี้ไหมคะเพราะปกติกล่องอื่นแจงกรีดตูดอย่างเดียวเลยไงตัวนี้ตัวยืนว่ะ แต่เดาไม่ออกว่าคืออะไรตัวยืน มีโบ ตรงนี้เป็นโบ Blossom และ Blossom ยืนเราได้ไปแล้วนี่ก็คือ Blossom ยืนเราได้ไปตัวนี้ไปแล้วนะคะแต่ว่ายังเหลือ brushing teeth Blossom แน่นอน เป็นโบไม่ใช่หูกระต่าย ทาดาจริงด้วย brushing teeth Blossom นะคะแล้วน้องแบบมีอุปกรณ์มาด้วย นี่ มีทั้งแก้วน้ำแปรงสีฟันนะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็นเก้าอี้กำลังยืนบนเก้าอี้เหมือนอารมณ์แบบเป็นเด็กตัวเล็กๆตัวน้อยๆที่แบบมองกระจกไม่เห็นอะไรเงี้ย นี่น่ารักมาก ทาดา ฉีกเลย เออเอ้า โอ้ ขาด มา เรายังเหลือตัวอะไรอีกนะ ท่านนายกเรายังไม่ได้เลย เอ๊ะผู้ยังดีแจ้งเดาไม่ถูกอ่ะทุกคนมันมีแบนๆด้วยขอแกะเลยละกันขี้เกียจเดาละ อ๋อนี่อันนี้เป็น bedtime bubble นะคะอุ้ยน่ารักอ่ะ ไอที่บอกว่าแบนๆนี่ก็คือตรงนี้แหละแจงจับแล้วแบบมันไม่รู้ไงว่าคืออะไรตรงเนี้ย น่ารักมากเลย นี่ แจงว่านะเผลอๆอ่ะไอตัว secret อ่ะ ไปอยู่ในกล่องพี่แป้งเชื่อปะพอพี่แป้งเป็นอีกคนนึงที่ยังไม่ได้แกะกล่องนี้เลยได้เป็นเดือนแล้วยังไม่แกะสักที จะดึง อันนี้น่าจะเป็น Bunny Blossom เพราะว่ามีหูยาวๆชัวร์ ใช่ไหม น่ารักมาก Bunny Blossom น่ารักเกินดูดิ เป็นตัวขนอีกแล้วนะคะเป็นกำมะหยี่ทั้งตัวเลยแต่จริงๆกำมะหยี่แอบติดมือนิดนึงนะทุกคนเห็นมือแดงวะ อาจจะมีแบบว่าขนขนติดมืออยู่บ้างนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรน้องน่ารักรออภัยได้ต่อไป ใกล้หมดแล้วว่า เหลืออีกสามกล่องอ่ะ เมื่อกี้ พ็อปแอบตก รู้เลยตัวอะไรบัตเตอร์คัพ ชัวร์บัตเตอร์คัพแบบปกตินะคะ ทาดา อุ้ย อุ้ยนี่เขาห่อมาด้วยอ่ะ นี่ นิสัยของบัตเตอร์คัพเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่แอบแก่นแก้วนิดหน่อยนะคะ แบบว่าใช้พลังอะไรเงี้ยก็จะเจ็บตัวได้ง่ายกว่าคนอื่นเห็นปะหัวเขาก็มีแบบรอยแผลด้วย แล้วก็จะมีฐานมาให้แล้วก็มีกระต่ายสีเขียวนะคะน้อยอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ secret ชัวร์ๆไม่เป็นไร เราบอกแล้วเราตั้งแต่ตอนคลิปเราไม่คาดหวังนะคะ นี่ขนาดไม่คาดหวังนะเนี่ย อื้อ อันนี้น่าจะเป็น มีผมกระปุกกระปิกแบบนี้ bubble เป็น bubble แบบยืน bubble ปกติ เหลือกล่องสุดท้ายละ อีกกล่องนึง เฮ้ย ถึงไม่ได้ secret ยังไงน้องก็น่ารักอยู่ดีนะคะ bubble แล้วก็ bubble แบบยืนนะคะ ก็จะมี ฐานแล้วก็มีตุ๊กตาเป็นกระต่ายสีฟ้ามาให้ด้วยแบบนี้เหมือนพี่น้องเขานะคะ เรายังเหลือ ท่านนายก The Mayor นะคะ ที่เรายังไม่ได้ตัวนี้ ตัวเดียวเลย หรือถ้าเราไม่ได้นายก เราก็จะได้เป็นมอร์บัคส์ เจ้าหญิงมอร์บัคส์ เป็น secret ไม่เป็นไรเราจะค่อยไปตามหา secret อีกทีนึงก็ได้ ยังไงมันก็ต้องมีใช่ปะล่ะ ก็ต้องไปหาแบบที่เขาเอามาปล่อยขายอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรนะคะ นายกก็นายก เพราะว่าต่อให้เราได้ secret เจนก็ต้องตามหานายกอยู่ดีนะครับผม มา นายก จับตรงนี้รู้เลย หมวก ทุกคนดูตรงเนี้ย หมวก ชึบ ไม่ต้องลุ้น นี่ น่ารักอยู่ เป็นโทรศัพท์นะคะ ซึ่งมันมีสายที่แบบว่ายืดได้ แล้วก็มีฐานด้วยเดี๋ยวแจงแกะให้ดูดีกว่า ยืดได้ เฮ้ย ทำดีเวอร์ ตืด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 ส่วนท่านนายกของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ฐาน อ้อ มือเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่ด้วย ฮัลโหลสาวๆ ตอนนี้เนี่ย ในเมืองของเราเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว ปกป้องทาวสวิลของเราด้วย เพราะว่า Powerpuff Girl อยู่ในเมืองที่มีชื่อว่า Townsville นะคะ แล้วก็จริงๆแล้ว Morbucks เนี่ยเป็นจะเรียกว่าเป็นตัวร้าย มันเป็นตัวร้ายแหละ คือนางอะอยากเป็นแบบ Powerpuff Girl มากๆ แต่ว่าคือ Morbucks เนี่ยจะรวยนะคะ ก็เลยแบบว่าใช้เงินใช้อำนาจทุกอย่างของพ่อในการแบบว่าหาของหาของแล้วทำให้ตัวเองมีพลังพิเศษด้วยการแบบว่าใช้แบบอุปกรณ์คล้ายๆกับสตาร์คปะ รวยแล้วก็มีอุปกรณ์ใช้ที่แบบว่าดี มีไอพ่นบินได้มีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือ Morbucks นะคะ แล้วก็น้องเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบขี้ฉา แต่ว่าก็คือแบบ wannabe แต่น้องน่ารักนะ จริงๆแล้วอะถ้าสมมติว่าแบบ น้องแบบลดอาการนั้นลงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าไม่ได้มีเงินมากมายอะไรขนาดนั้นจนทำให้รู้สึกว่ามอบัสเนี่ยเป็นเป็นเจ้าหญิงที่แบบว่าเอาแต่ใจก็คือน้องก็คงไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่แจมาเปิดกล่องสุ่ม Cry Baby collab กับ Powerpuff Girl ในวันนี้นะคะ ก็สนุกมากๆเลยนะ ชอบเปิดกล่องสุ่มมากๆ แล้วเดี๋ยวแจงจะถ่ายคลิปน้องๆเนี่ยยืนอยู่รวมกันแล้วให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับครั้งนี้จุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบที่แจงเปิดกล่องสุ่มแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับแจงด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคือ Secret กับ Super Secret อะเราก็เคยได้นะ แล้วเราก็ดีใจมากด้วย ไม่ได้คาดหวังด้วย ก็คือถ้าใครแบบว่าอยากเห็นว่าเราได้ได้ยังไง แล้วเราจะดีใจขนาดไหน ไปดูคลิปเก่าเอานะคะ มีลงมาให้ดูแล้ว ครั้งนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจริงๆจะบอกว่าจะมีกล่องใส่น้องนะคะ ซึ่งตัวของ Cry Baby Powerpuff Girl เนี่ยเขาจะมีเป็นกล่องนะคะกล่องทีวี ซึ่งตอนเนี้ยได้ของมาแล้ว เดี๋ยวจะไว้เอาไปเอาน้องมาเรียงใส่ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าทีวีของแจงอันนั้นอะอยู่ที่บ้านพี่แป้ง เดี๋ยวไว้ค่อยเอามาใส่วันอื่นแล้วกันนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนที่สุดที่แจงเปิด ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ